ร่วมพูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ คุณพลวัฒน์ครับ คุณอลิซาเบธครับ
ค่ะอาจารย์คะเหตุการณ์ความขัดแย้งเริ่มตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันนี้วันจันทร์แล้วนะคะสถานการณ์ล่าสุดในอิสราเอลแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็อยู่ในช่วง น่าจะพักรอนะครับ เพื่อตัดสินใจว่าจะมีการกวาดล้างและโจมตีระลอกใหม่ ขนาดไหนทางฝั่งอิสราเอลนะครับ เพราะว่า คงต้องดูปฏิกิริยาของประชาชนชาวอิสราเอลซึ่งก็ค่อนข้างตื่นตระหนกด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่าความปลอดภัยจริงๆ ในหลายจุดในอิสราเอลเนี่ยสามารถควบคุมได้หรือยังนะครับ แต่ในภาพรวมก็แน่นอนนะครับ กลุ่มกระบวนการที่ก่อความรุนแรงก็คงจะเข้าไปหลบซ่อนในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการติดตาม ที่จะโต้กลับหรือโจมตีก็อาจจะยากขึ้น แล้วก็อาจจะช้าลงกว่าที่คิดนะครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่หลายฝ่ายกำลังจับตาดูอยู่ครับคุณอลิซาเบธครับแต่สถานการณ์วันนี้ก็ถือว่าคลี่คลายลงในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
หลังจากที่ทุกคนได้เข้าไปสู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ
อืม
ค่ะ
คือคือตอนนี้คลี่คลายในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องดูว่าอิสราเอลจะโจมตีกลับอย่างไรใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าขณะนี้กองกำลัง ของหลายประเทศที่เป็นพันธมิตรของอิสราเอลก็เคลื่อนที่เข้ามาโดยเฉพาะของสหรัฐนะครับ ในภูมิภาคเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อิสราเอลอาจจะถูกโจมตีกลับจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะถ้ามี กรณีกับอิหร่านต่อเนื่องมานะครับ แล้วก็ถ้ามีการเปิดสมรภูมิใหม่อิสราเอลก็จะค่อนข้างลำบาก ขณะเดียวกันก็อาจจะเปิดช่องอิสราเอลโจมตีกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซามากขึ้น ตรงนี้เหตุการณ์ก็จะประทุขึ้นมาอีกนะครับ คงจะต้องดูบทบาทของสหรัฐทางด้านการทหารที่เข้ามาควบคุมสถานการณ์ช่วยอิสราเอลด้วยครับ
ค่ะอาจารย์ใช้คำว่าเป็นช่วงพักรอนะคะมันมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบ
อืม
ซึ่งอยู่ที่นั่นขณะนี้ไหมคะรวมถึงคนไทยด้วยค่ะอาจารย์ซึ่งตอนนี้ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่อาจารย์มองสถานการณ์สำหรับกลุ่มคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับเป็นประเด็นสำคัญเร่งด่วนเลยนะครับ ทุกนาทีมีค่ามากสำหรับ ครอบครัวคนไทยที่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือออกมานะครับ จากการถูกจับไปเป็นโล่มนุษย์ หรือว่าไปเป็นเกราะกำบังนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดความสูญเสียชีวิตของคนไทยอีกนะครับการเจรจาอย่างเป็นทางการจริงๆก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผ่านทางสำนักงานปาเลสไตน์ ที่มาเลเซีย แต่การเจรจาทางลับที่ไม่เป็นทางการซึ่ง หน่วยงานความมั่นคงของไทยเนี่ยมีสายสัมพันธ์กับทุกฝ่ายนะครับ ที่เคลื่อนไหวอยู่ แล้วก็หลายฝ่ายเคยมาเข้ามาเคลื่อนไหวในเมืองไทย แล้วโดนจับกุมโดนดำเนินคดีนะครับ ก็สามารถใช้ช่องทางเหล่านี้ได้รวมทั้งมีคนไทยซึ่งเป็นครอบครัวผู้นำปาเลสไตน์ระดับสูงนะครับ อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ ซึ่งพวกเราก็เคยไปเจอกันมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถช่วยได้อีกทางหนึ่ง เป้าหมายสำคัญก็คือนำเอาคนเหล่านี้ออกมาจากพื้นที่ ที่ล่อแหลมต่อการโจมตีระลอกใหม่ของอิสราเอลให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็การออกมาจากพื้นที่สู้รบก็คงจะทำได้ต่อไปหลังจากที่ได้มีการอนุญาตให้เดินทางเพราะฉะนั้นทีมพิเศษหลายทีม ที่มีอยู่แล้วในหลายรัฐบาลก็คงจะต้อง มาทำงานในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเวลาก็จะ น้อยนะครับที่จะที่จะทำงานกันในลักษณะที่จะเอาตัวประกันออกมาให้ได้ครับ
เรียกได้ว่าเป็นช่วงนาทีชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับอาจารย์ก็จะเห็นยุทธวิธีในการเจรจาทั้งทางการและเจรจาทางลับควบคู่กันไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็ทำสำเร็จมาแล้วหลายกรณีนะครับอย่างที่เห็นนะครับมี กลุ่มคนที่มาจากตะวันออกกลางกลุ่มคนที่มาจากยุโรปที่โดนจับกุมโดนดำเนินคดีในเมืองไทยเยอะนะครับแล้วก็ทำให้เรามีความคุ้นเคยมีความเชี่ยวชาญนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีนายฮัมบาลีนะครับกลุ่มกระบวนการเจมาอิสลามิยานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายวิกเตอร์บูธนะครับที่เป็นชาวรัสเซียก็มาโดนจับกุมในเมืองไทยแทบทั้งสิ้นนะครับแล้วก็กลุ่มฮิสบาลานะครับที่เราเพิ่งส่งตัวคืนให้กับอิหร่านเพื่อแลกกับ
อืม
ตัวประกันของชาวออสเตรเลียที่ถูกจับในอิหร่านแล้วก็ทำสำเร็จมาหมดแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ควรจะต้องใช้เงื่อนไขเหล่านี้ช่วยเหลือตัวประกันคนไทยออกมาให้ได้ภายในเวลาไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าสถานการณ์มันมีแนวโน้มพลิกผันอย่างไรบ้างไหมคะอาจารย์เพราะว่าอย่างกลุ่มฮามาสเนี่ยเขาก็ใช้ยุทธวิธีทั้งมีโล่มนุษย์นะคะจับคนเป็นตัวประกันเนี่ยกว่าร้อยคนแล้วมีคนไทยก็หลักสิบคนด้วยค่ะคิดว่าสถานการณ์นี้เนี่ยต่อไปแนวโน้มจะเป็นอย่างไรคะใครจะมีความได้เปรียบจากเหตุการณ์นี้คะอาจารย์
ครับก็เปราะบางมากครับคุณอลิซาเบธครับเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นศักยภาพ ของการโจมตีอิสราเอลในลักษณะนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดข้อกังขาหรือคำถามค่อนข้างมากนะครับว่าการเตรียมตัวป้องกันของอิสราเอลมีปัญหาอะไรในรอบ ห้าปีที่ผ่านมาอิสราเอลได้มีการเลือกตั้ง สี่ห้า ครั้งนะครับฝ่ายการเมืองก็ไม่มีเสถียรภาพวันนี้เราได้เห็นรายงานของทางฝ่ายทหารอิสราเอลที่ออกมาบ้างแล้วนะครับแจ้งเตือนไปยังฝ่ายการเมืองของอิสราเอลนะครับแต่ก็เป็นข้อสงสัยว่าทำไมการตั้งรับทำได้ไม่ดีหรือว่าการดำเนินการเชิงรุกซึ่งในอดีตเคยทำได้ดีกว่านี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นปัญหานะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับอีกปัญหาหนึ่งที่ซับซ้อนมากกว่านั้นก็คือเรื่องความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ
อืม ครับ
โรงงาน พลังงานนิวเคลียร์ของ
อืม
อิหร่านซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่อิสราเอลต้องการโจมตีถ้าเปิดฉากโจมตีในระยะเวลานี้ก็จะเกิดปัญหาซับซ้อนขึ้นมาอีกเยอะครับคุณ
ค่ะ
ลิซ่าครับ
ครับผมเป็นเป็นประเด็นสำคัญที่น่าจะเจาะลึกทั้งสองเรื่องเลยเอาเอาเรื่องแรกก่อนนะครับศักยภาพในการตั้งรับจริงๆเทคโนโลยีที่อิสราเอลมีเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Iron Dome มันเกิดอะไรขึ้นครับคือการยิงการถล่มครั้งนี้เนี่ยมันเกินศักยภาพของ Iron Dome หรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับถ้าใช้ขีปนาวุธจำนวนมากจริงๆมันก็จะเล็ดลอดผ่าน
อืม
เครือข่ายหรือว่าตะข่ายของการป้องกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น สถิติที่มีอยู่แล้วนะครับว่า การป้องกันทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การใช้ขีปนาวุธจำนวนมากๆความเร็วสูงๆมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นขีปนาวุธสมัยใหม่ซึ่งอาจจะได้การสนับสนุนจากพันธมิตรของฮามาสในหลายรูปแบบนะครับก็จะทำให้เจาะทะลุนะครับแนวปราการในการป้องกันแต่ประเด็นที่สองก็คือการประเมินนะครับศักยภาพของฮามาสต่ำเกินไปจะเป็นประเด็น อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องตอบคำถาม ต่อประชาชนอิสราเอลให้ได้นะครับว่าทำไมการประเมินค่อนข้างที่จะต่ำอาจจะเป็นไปได้ว่าอิสราเอลขาด การ ดำเนินการเชิงข่าว ตัวบุคคลด้วยตัวบุคคลในพื้นที่นะครับที่เข้าไปปิดล้อมในฉนวนกาซาซึ่งประมาณ
อืม
สามถึงสี่ร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับ
ครับ
แล้วใช้ ระบบสมัยใหม่ไฮเทคโนโลยีมากเกินไปอาจจะถูกหลอกล่อนะครับจากทางฝ่ายฮามาสหรือพันธมิตรของฮามาสต้องอย่าลืมนะครับว่าขณะนี้พันธมิตรของฮามาสหลายประเทศนะครับมีกองทัพไซเบอร์ขึ้นมานะครับเพื่อจัดการกับโต้ตอบกับอิสราเอลอยู่เป็นประจำนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการประเมิน ศักยภาพจริงๆของฮามาสต่ำไปครับ
อาจารย์คะตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสข่าวแล้วว่าอย่างสหรัฐเองก็มีการเริ่มส่งเรือรบนะคะเครื่องบินรบเข้ามานะคะทางฝั่งประเทศอาหรับเองก็มีกระแสข่าวออกมาแสดงความยินดีกับฮามาสบ้างอาจารย์มองว่าท่าทีของกลุ่มประเทศด้านนอกแบบนี้ค่ะที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่พิพาทจะยิ่งส่งผลกระทบต่อความขัดแย้งครั้งนี้หรือไม่คะอาจารย์
ใช่ครับก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับของทั้งสองฝ่ายจริงๆมีสามฝ่ายนะครับคุณอลิซาเบธครับ
ค่ะ
ฝ่ายที่สนับสนุน กระบวนการปลดปล่อย ประชาชนของปาเลสไตน์เพื่อต้องการตั้งเป็นรัฐอิสระก็มีมานานแล้วนะครับแล้วก็กลุ่มฮามาสเองก็เป็นส่วนหนึ่ง
พีแอลโอใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับของของส่วนของฝ่ายนี้ส่วนที่สนับสนุนอิสราเอลก็มีเยอะนะครับใน กลุ่มประเทศตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นก็สองกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่จะเผชิญหน้ากันมากขึ้นในช่วงนี้แต่จริงๆมีกลุ่มที่สามนะครับซึ่งควรจะรวมประเทศไทยด้วยนะครับที่
อืม
เห็นประเด็นสำคัญของทั้งสองฝ่ายแล้วก็พยายามที่จะหาทางออกกลางๆอย่างเช่นประเทศไทยก็สนับสนุนนะครับกระบวนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ตามมติสหประชาชาติในขณะเดียวกันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอลนะครับก็จะเป็นประเทศที่สามารถที่จะ
ค่ะ
ดำเนินการหลายอย่างที่จะแก้ช่วยแก้ไขสถานการณ์ได้เหมือนกันครับถ้าไม่เลือกฝั่งเลือกฝ่ายแล้วก็เผชิญหน้ากันครับ
อืมครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมามีความพยายามที่จะคุยกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ คือหมายถึงว่าระหว่างฮามาสเองแล้วก็เอ่ออิสราเอลอะครับผม
ค่ะ
ครับหลายหลายครั้งเลยนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมาแล้วรอบสุดท้ายก็ไปติดตรงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเนินพระวิหารเทมเปิลเมาท์หรือว่า มัสยิดอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลามนะครับตรงนั้นมีปัญหาเยอะในการบริหารจัดการของอิสราเอลนะครับแล้วก็ล้มเหลว ในหลายเรื่องในการควบคุมกิจกรรมทางศาสนาให้สมดุลนะครับนั่นเป็นประเด็นแรกนะครับที่ล้มเหลวคงจะต้องกลับไปเจรจาใหม่นะครับในการแบ่งพื้นที่ตรงนั้นรวมทั้งการบริหารจัดการกรุงเยรูซาเล็มใหม่ตามข้อตกลงเดิมที่มีอยู่ว่าจะแบ่งกันคนละครึ่งนะครับประเด็นที่สองก็คือการปิดล้อมฉนวนกาซาเนี่ยทำให้ทางฝ่ายปาเลสไตน์ไม่มีทางออกนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจตกต่ำการว่างงานสูงมากนะครับแล้วก็ประชากรที่เพิ่มมากขึ้นหลายล้านคนก็ทำให้เกิด ความรู้สึกที่กดดันแล้วก็ต่อต้านอิสราเอลอย่างรุนแรงอย่างที่เราไม่เห็นมาก่อนนะครับนั่นก็เป็นอีกประเด็นส่วนสุดท้ายก็เป็นกระบวนการนานาชาติที่จะเข้าไปช่วยเหลือในการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ก็ถูกชะลอโดยอีกฝ่ายหนึ่งนะครับทำให้การก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์เนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับสามเรื่องนี้ก็อยู่บนโต๊ะเจรจาแล้วครับคงต้องกลับไปเจรจากันอีกครั้งครับ
ค่ะอาจารย์เองก็เคยลงพื้นที่ไปที่อิสราเอลด้วยใช่ไหมคะไปเจอกับคนไทยที่นั่นไปคุยกับทางฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลแล้วก็ผู้ที่ดูแลเรื่องของการก่อการร้ายอาจารย์เล่าจากประสบการณ์ให้เราได้ฟังหน่อยไหมคะว่าในพื้นที่นี้มันมีความซับซ้อนอย่างไรทำไมตลอดหลายปีที่ผ่านมามันถึงไม่สามารถจบที่โต๊ะการเจรจาได้สักทีค่ะอาจารย์
ครับเราเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นตัวแบบของความขัดแย้งที่ลงรากลึกที่สุดหลายพันปีนะครับอย่างน้อยๆ สามสี่พันปีที่มีประวัติศาสตร์แต่ละฝ่ายที่ชัดเจนแล้วก็ยอมกันไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นผืนแผ่นดินจำนวนไม่มากนะครับประมาณ สองหมื่น ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเทียบกับห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือแม้แต่กรุงเยรูซาเล็มก็เล็กกว่านั้นเยอะนะครับความขัดแย้ง โดยพื้นฐานเนี่ยมีการใช้กำลังในการปราบปรามแต่ละฝ่ายมานานเป็นร้อยๆปีนะครับแล้วก็
ครับ
การจัดตั้งรัฐก็ไม่มีใครยอมใครแล้วก็มีมหาอำนาจหนุนหลังอยู่เสมอนะครับเมื่อเร็วๆนี้มีความพยายามในการให้ชาวปาเลสไตน์ชาวอาหรับชาวอิสราเอลเติบโตมาด้วยกันแล้วก็เรียนหนังสือด้วยกันนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันก็ดีขึ้นเยอะนะครับแต่ขณะนี้กระบวนการ ที่เกิดใหม่ในการเลือกรัฐบาลที่มีความคิดสุดโต่งทั้งสองฝ่ายก็กลับมาทำให้นักการเมืองหันมาเผชิญหน้ากันอีกนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาตอนที่ผมเดินทางไปก็เป็นห่วงคนไทยช่วงนั้นก็มีแรงงานไทยเสียชีวิตด้วยนะครับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นบทเรียนให้กับเราซึ่งต้องหาทางออกให้ใหม่ให้กับคนงานไทยซึ่ง
ครับ
มีรายได้ดีนะครับแล้วก็มีระบบสวัสดิการค่อนข้างดีแล้วก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะทำงานในบริเวณนี้บทเรียนก็ต้องถอดออกมาให้ดีกว่านี้นะครับต่อไป
ค่ะ
ครับ
การต่อสู้ก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับและจริงๆคนไทยที่นั่นเนี่ยได้รับการยอมรับนะครับจากทุกฝ่ายนะครับว่าเป็นคนงานที่มีฝีมือและมีระเบียบวินัยพอสมควรถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบ้างนะครับ
อืม ครับ
ในในสองสามเรื่องแล้วก็แต่ระบบช่วยเหลือระบบการดูแลระบบการเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการซักซ้อมกันเป็นประจำไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะครับแต่การแจ้งเตือนให้เร็วกว่านี้นะครับให้คนไทยรู้ตัวเร็วขึ้นนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องปรับปรุงครับ
ครับ ครับผม สุดท้ายครับ มีเวลาสั้นๆ อีกหนึ่งนาทีครับอาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นจากที่ตะวันออกกลางความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมาถึงบ้านเราในรูปแบบไหนบ้างครับ
ครับผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับความแปรปรวนในเรื่องของตลาด นะครับในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คงเห็น บ้างแล้วนะครับในในในช่วงไม่หลายชั่วโมงที่ผ่านมาก็คงต้องเตรียมรับกันให้ดีปีที่แล้วเรามีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากอิสราเอลเนี่ยเกือบแสนคนนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะกระทบแน่นอนจาก ประเทศอาหรับอีกหลายประเทศเป็นแสนๆนะครับตรงนี้ก็คงต้องอุตสาหกรรมหลายอย่างก็คงจะต้องรองรับให้ดีนะครับระยะกลางความขัดแย้งที่จะขยายไปสู่พันธมิตรแล้วก็ประเทศใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังนะครับที่จะระดมสมัครพรรคพวกมาหนุนแต่ละฝ่ายก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายแน่นอนนะครับชุมชนของชาวอาหรับชุมชนของชาวยิวนะครับชุมชนของชาวตะวันตกในประเทศไทยก็ต้องดูแลกันให้ดีนะครับไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นมันลุกลามมาในพื้นที่ประเทศไทยซึ่งทุกฝ่ายก็ได้มาเจอกันได้มาท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนแล้วก็มีกรณีเกิดขึ้นเป็นระยะระยะอยู่แล้วคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอย่างที่เราเห็นนะครับเมื่อคืนก็มีการวางกำลังในที่ที่สำคัญมากขึ้นก็คงจะต้องทำให้ดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศให้เกียรติพูดคุยถึงสถานการณ์ล่าสุดในอิสราเอลค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็หวังว่าจะสามารถนำไปสู่เรื่องของการเจรจาได้ในที่สุดนะคะแล้วก็ลดความเสียหายมากที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยให้กลับมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับผม อืม